สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อ บ่ว่าจะพี่น้องทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ กราบทักทายสบายดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาว Praewa คนโก้คนเก่าคนเดิมอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องนะคะ ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นสาวแพรต้องขอขอบคุณเนาะทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเด้อจ้าเด้อ และก็ขอโทษนำหลายๆ ถ้าหากว่าเสียงมันเบานะทุกคนเนาะ มื้อนี้ทุกคนสาวแพรก็จะมาขอเว้าเรื่องการทำงานเนาะทุกคน ระหว่างคนลาวที่อยากมาทำงานในประเทศไทยเนาะทุกคน บางคน คนไทยบางคนเนาะทุกคน อันนี้ขอย้ำแค่บางคนนะทุกคน สาวแพรไม่ขอเหมารวมเนาะ เพิ่นบอกว่าเป็นหยังคนลาวคือต้องนิยมเข้ามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย เป็นหยังบ่ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศเวียด ประเทศแก้วนะทุกคน อันนี้สาวแพรจะขอเว้าด้วยความรู้สึกของสาวแพรเลยนะว่า ในความรู้สึกของสาวแพรนะทุกคน สาวแพรยังบ่เคยคิดที่จะไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศเวียด ประเทศแก้วนะทุกคน เพราะว่าเหตุผลหลักนะทุกคนที่สาวแพรบ่เคยคิดคือ หนึ่ง ภาษาสาวแพรเว้าบ่ฮู้เรื่องพอคำเลยนะทุกคน คำเดียวก็บ่ฮู้เรื่องเลยนะทุกคน สอง การที่ไปเฮ็ดงานอยู่เวียดนะทุกคน เงินเวียดก็บ่สามารถที่จะเอาไปใช้อยู่ลาวนำนะทุกคน บางคนอาจจะว่า พ่อแม่พี่น้อง คนลาวส่วนหลายจะมักนิยมเอิ้นว่าประเทศเวียดเป็นประเทศพ่อแม่พี่น้องนะทุกคน คือสาวแพรก็บ่ฮู้นะทุกคนว่าระบบการปกครองของเพิ่นมันคือแนวใดเนาะทุกคน แต่สาวแพรขอยืนยันเลยว่า ในความรู้สึกของสาวแพรเนาะทุกคน พ่อแม่พี่น้องคนไทยคือสิ่งแรกที่สาวแพรคิดเสมอเนาะทุกคนว่าเพิ่นเป็นพ่อแม่พี่น้องเนาะทุกคน เพราะว่าตั้งแต่เริ่มแรกเนาะ จนเฒ่าจนแก่ หรือว่าสมัยที่สาวแพรไปเฮ็ดงานเนาะทุกคน แต่ละบ่อนแต่ละที่ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะทุกคน หรือว่าผู้ใหญ่เนาะ คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่าทุกคน เพิ่นก็จะเว้าเสมอว่า โอ้ย ลาวกับไทยก็พี่น้องเดียวกันหั้นแหละนาง สายเลือดเดียวกันนะทุกคน สาวแพรจะได้ยินมาตลอดนะทุกคน แล้วก็ว่าพ่อแม่สาวแพรนะทุกคน เพิ่นก็จะบอกเสมอว่า โอ้ย สมัยแต่ก่อนไทยกับลาวเฮาก็คือพี่น้องเดียวกันหั้นแหละ สมัยแต่ก่อนก็เกิดอิหยังก็มีแต่เพิ่นซอย แต่ว่าระบบการปกครองของลาวกับเวียดเนาะทุกคน มันอาจจะคล้ายๆ กัน เพิ่นก็เลยจะใช้คำเชื่อมโยงซื่อๆ เนาะทุกคน แต่ว่าความสัมพันธ์ลึกซึ้งเนาะทุกคน สาวแพรก็ยังเชื่อมั่น และก็ยึดถือว่าจั่งใดคนไทยก็คือพ่อแม่พี่น้องนะคะทุกคน คลิปนี้เนาะทุกคน สาวแพรจะบ่ได้ขอเว้าเรื่องไทยลาวหรือว่าเวียดนะทุกคน ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ แต่จะขอชี้แจงเรื่องการที่สาวแพรจะเว้าไปนี้เนาะทุกคนว่า เหตุผลหลักเนาะทุกคนที่สาวแพรจะเว้ามื้อนี้คือเรื่องการทำงานเนาะทุกคน คนลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากจะมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยแบบหลายขนาด เป็นหยังสาวแพรคือฮู้ว่าหลาย สาวแพรฮู้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละวันนะ จะมีคนเนาะ ญาติพี่น้องของสาวแพรเองนี่แหละ ลูกป้า ลูกอา ลูกน้าสอกน้าสาวนะทุกคน ลูกน้าบ่าวน้าแพ้วนะทุกคน เพิ่นสิถามงานกับสาวแพรทุกมื้อเลย เว้าง่ายๆ ซะ เอื้อยหางานให้แหน่ หางานให้แหน่นะเอื้อย มีงานบ่ งานบ้านก็ได้ งานเฮ็ดร้านอาหารก็ได้ หรือว่างานโรงงานทั่วไปก็ได้ หาให้แหน่ คือน้องอะเฮ็ดบัตรอิหยังเรียบร้อยแล้วทุกคน อยากจะมาทำงาน แต่ว่าบ่มีงานเฮ็ด หาให้น้องแหน่เด้อ เป็นหยังคือต้องถามสาวแพรนะทุกคน เนื่องจากว่าเนาะ สมัยแต่ก่อนแล้วกันนะทุกคน สมัยแต่ก่อนสาวแพรจะฮู้จักคนหลายเติบ หลายขนาดเลยแหละ สามารถหางานให้คนอื่นได้นะ แทบจะหลายบ่อนเนาะ คนอื่นนี่คือบ่แม่นคนอื่นคนไกลนะทุกคน ก็คือญาติพี่น้องเนาะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างน้องบังออน Channel น้องบัวนี Channel แล้วก็แม่น้องน้ำมะ Channel นะทุกคน นั่นคือญาติพี่น้องของสาวแพรนะทุกคน ก็คือจะเป็นเครือญาติกันเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็สามารถถามงานให้กันได้ แต่ปัจจุบันนี้สาวแพรบอกเลยว่า ขนาดน้องสาวสาวแพรเองแท้ๆ นะทุกคน อยากจะมาเฮ็ดงานนะ สาวแพรยังบอกเลยว่าต้องรอก่อนนะทุกคน รอก่อน เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเนาะ เพิ่นบ่มีประสบการณ์เรื่องการทำงาน พ่อแม่พี่น้อง งานมันก็อาจจะหายากแหน่ เฮาก็บ่กล้าฝากฝังหรือว่าหาให้ แม่นบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ นอกจากกรณีที่แบบว่าไปอยู่นำเอื้อยนำน้อง หรือว่าอยู่สองคน อยู่กับคนรู้จักอิหยังประมาณนี้ ฝึกงานไปก่อนอิหยังประมาณนี้ทุกคน ก็คือมี แต่ในกรณีนี้คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แล้วทุกคน เพิ่นเคยเฮ็ดงานร้านอาหาร แต่เพิ่นบอกว่าเอื้อย คือหาให้น้องแหน่ งานร้านอาหารก็ได้เนาะ น้องอยากเฮ็ด หรือว่าถ้าบ่มีจริงๆ เนาะ หางานบ้านให้น้องก็ได้ เพราะว่าน้องบ่เคยเฮ็ดงานบ้านอิหยังประมาณนี้ทุกคน เพิ่นก็บอกให้สาวแพรหาให้ และก็มีอีกเคสหนึ่งที่บอกว่า หางานให้เอื้อยแหน่เด้อกับหลาน อยากจะมาเฮ็ดงานบ้านเนาะทุกคน เพราะว่างานบ้านนี่เพิ่นบอกว่ามันดีตรงที่แบบว่าเฮาบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหยังเลยเนาะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นงานที่แบบว่าอยู่แต่ในบ้าน เพราะว่าบางคนก็อยากอยู่แต่ในบ้านทุกคน เพราะว่าเป็นหยังคืออยากอยู่แต่ในบ้าน สถานการณ์แบบนี้เนาะ โรคหลายโควิดเนาะทุกคน ก็กลัว บ่ว่าสิกลัวทั้งนายจ้าง กลัวทั้งลูกจ้างนะทุกคน ทุกอย่างทุกคนก็กลัวไปเบิดเนาะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องมีความรู้สึกนะทุกคน ก็เลยเกิดความกลัว และหลักๆ นะทุกคน ประเทศไทยเดี๋ยวนี้นะ ขาดแคลนงาน อันนี้คือสาวแพรคิดในมุมของสาวแพรนะทุกคน คือบ่ได้แบบว่า คือในมุมความคิดของสาวแพรว่าขาดแคลนงานเป็นหยัง เพราะว่าคนไทยปัจจุบันนี้เนาะทุกคน เพิ่นจะบ่ค่อยได้ออกไปเฮ็ดงานนอกบ้าน หลักๆ เพิ่นจะเฮ็ดงานแบบออนไลน์เนาะทุกคน เพิ่นจะพักผ่อนหรือว่าใช้ชีวิตแบบง่ายๆ สบายๆ อยู่ในนอกบ้านเนาะทุกคน เพิ่นจะบ่ไปเฮ็ดงานข้างนอกเหมือนแต่ก่อน เพราะว่าช่วงนี้มันก็แบบโรคหลายก็เข้าใจเนาะทุกคน หลักๆ ก็คือทำงานแต่ออนไลน์ ทุกอย่างแค่ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวจบเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ເພາະວ່າທຸກຢ່າງມັນທັນສະໄໝແລ້ວ ບາດນີ້ໃນງານແບບນີ້ເນາະ ກະທຸກຄົນ ມັນກະຫາຍາກແດ່ ຢ່າງເຊັ່ນງານໂຮງງານ ກະບາງໂຮງງານກະຖືກປິດ ຫຼືວ່າຖືກອີ່ຫຍັງໄປນະທຸกคน ແລະບາດນີ້คนลาวส่วนนี้กะเลยแบบว่าเจอผลกระทบ ກະທົບຫຼາຍທຸກຄົນ. ສາວແພບອກເລີຍວ່າ ສຳລັບຄົນທີ່ສາວແພຮູ້ຈັກນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນະ ສຳລັບບ່ອນອື່ນອາດຈະຄິດວ່າມັນຫາງານງ່າຍ ແຕ່ສຳລັບສາວແພນະ ຫາງານຍາກເລີຍແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ແລະສິ່ງສຳຄັນນະທຸກຄົນ ໃນສະຖານະການທີ່ຫາງານຍາກແບບນີ້ເນາະ ສາວແພຢາກຈະບອກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄົນລາວກໍແລ້ວແຕ່ເນາະທຸກຄົນ ຫຼືວ່າບໍ່ວ່າຈະເປັນຄົນລາວ ຫຼືຄົນພະມ້າ ຂະເໝນ ກຳປູເຈຍເນາະທຸກຄົນ ຕ່າງດ້າວທຸກຄົນນະທຸກຄົນ ສາວແພຈະຂໍອະນຸຍາດນິດໜຶ່ງເນາະ ວ່າຖ້າເຮົາມີງານເຮັດນະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເມື່ອຍປານໃດກໍຂໍໃຫ້ອົດທົນສູ້ເດີ້ເນາະ ເພາະວ່າໃຫ້ເກາະເຮົາໄວ້ແໜ້ນໆ ຄືຕັງໂລດນະ ພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງ ຄືຕັງ ຕັງກໍຄືກາວນັ້ນເອງນະທຸກຄົນ <laughs> ເນາະ ເພາະວ່າມັນຍາກອີ່ຫຼີນະທຸກຄົນ ຄືຍາກມາກໆເລີຍແຫຼະ. ສາວແພຈະເລົ່າເນາະທຸກຄົນ ເຫດຜົນໜຶ່ງເນາະ ເປັນຫຍັງຄືຍາກ. ຄັ້ງແລກທີ່ສາວແພໂດນປະຕິເສດເລື່ອງງານນະທຸກຄົນ ຄືແບບ ໂຫ ຈິດໃຈມັນຫໍ່ຫ່ຽວມາກນະທຸກຄົນ. ຂະໜາດສາວແພມີປະສົບການເລື່ອງການທຳງານນະ 20 ปีนะ ในประเทศไทย สาวแพยัง หัวใจของสาวแพนะทุกคน ตกไปอยู่ในกระตุ่มเลย ตกไปอยู่ในปลายเท้าเลย พ่อแม่พี่น้อง ຕອນທີ່ສາວແພລ້ຽງນ້ອງອາເມີກັບອອດກາເນາະ ເຈົ້ານາຍບອກວ່າ ຕໍ່ໄປຈະບໍ່ໄດ້ຈ້າງພີ່ແພແລ້ວເດີ້ ແຕ່ວ່າຊິໃຫ້ພີ່ແພໄປເຮັດງານໝ່ອງໃໝ່. ຄືຄວາມຮູ້ສຶກຕອນນັ້ນທຸກຄົນ ຄືມັນໃຈມັນຫວິວແບບ ໂອ້ໂຫ ເພາະວ່າໃນຊີວິດຂອງສາວແພ ນອກຈາກທີ່ປະສົບການທຳງານ 20 ປີໃນປະເທດໄທ ສາວແພບໍ່ເຄີຍພໍ້ສະຖານະການແບບນັ້ນທຸກຄົນ. ພໍມາພໍ້ຄັ້ງແລກແລ້ວມັນຮູ້ສຶກແບບໃຈຫວິວນະທຸກຄົນ. ຖ້າຊິຄິດວ່າ ไม่มีความรู้สึกอะไร เจ้านายไม่จ้างก็ไม่เป็นไร ເຮົາມີງານເຮັດຢູ່ແລ້ວ. ສາວແພບອກເລີຍວ່າ ຄວາມຮູ້ສຶກນັ້ນນະທຸກຄົນ ເຮົາຮູ້ສຶກ ສາວແພບອກເລີຍວ່າສາວແພຮູ້ສຶກແບບເສຍໃຈມາກນະ ເສຍໃຈ ແລ້ວກະແບບ ແລ້ວກະຍັງແລກໆຈະຮັບບໍ່ໄດ້. ถามว่ามีงานเฮ็ดอยู่บ่ มีทุกคน แต่ว่า คือบวกกับสถานการณ์ที่เฮาบ่เคยพ้อเนาะทุกคน บวกกับสถานการณ์ที่แบบว่ามันมีความผูกพันเกี่ยวกับการเฮ็ดงาน ແລະເຮົາກໍບໍ່ເຄີຍພໍ້ເຫດການແບບນັ້ນທຸກຄົນ ມັນບອກເລີຍວ່າມັນໃຈຫວິວນະທຸກຄົນນະຄະ. ສາວແພເຂົ້າໃຈເນາະ ທຸກຄົນທີ່ແບບວ່າຕົກງານ ຫຼືວ່າບໍ່ມີງານເຮັດນະທຸກຄົນ ຂໍໃຫ້ອົດທົນເນາະ ສັກວັນໜຶ່ງທຸກຄົນ ເຊື່ອວ່າຊີວິດມັນຈະດີຂຶ້ນແນ່ນອນເນາະທຸກຄົນ. ແລະຄົນທີ່ມີຫາງານເຮັດຢູ່ແລ້ວ ກໍຂໍໃຫ້ອົດທົນສູ້ເດີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຄົນໄທ ຄົນລາວ ຫຼືວ່າທົ່ວໂລກກໍແລ້ວແຕ່ນະທຸກຄົນ ຖ້າວ່າເມື່ອຍໃນການເຮັດງານເນາະທຸກຄົນ. ຢ່າງເຊັ່ນເນາະ ກໍຊິມີຫຼາຍໆຄົນ ຫຼາຍໆຄອມເມັນ ເພິ່ນບອກວ່າໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວແພເນາະທຸກຄົນ. ສາວແພກໍຢາກບອກວ່າ ຂອບຄຸນເນາະ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ແລະສາວແພກໍຈະຂໍໃຫ້ກຳລັງໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນຳເດີ້ທຸກຄົນເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ສູ້ໆໄປນຳກັນເນາະທຸກຄົນ. ຊ່ວງນີ້ສະຖານະການຫຍຸ້ງຍາກເນາະທຸກຄົນ ງານກະ ລຳບາກ ເຂົ້າຂອງກໍແພງນະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າຈະແພງຂະໜາດໃດກໍສູ້ປະເທດລາວບໍ່ໄດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງນະ. ประเทศลาวคนจนเยอะนะทุกคน แต่ว่าของนี่แพงมากนะทุกคนนะ ແຕ່ສາວແພກໍຍັງເຊື່ອ ແລະກໍພູມໃຈໃນຄວາມເປັນລາວ ເພາະວ່າສາວແພຮູ້ວ່າປະເທດລາວກໍຍັງມີດີຫຼາຍຢ່າງເນາະທຸກຄົນ ແລະສິ່ງສຳຄັນທີ່ສຸດກໍຄື ປະເທດລາວກໍຍັງມີດີກວ່າຫຼາຍປະເທດ ຍັງຖືວ່າໂຊກດີອີກກວ່າຫຼາຍໆປະເທດເນາະທຸກຄົນ ທີ່ເພິ່ນແບບວ່າຂາດແຄນ ແລ້ວກໍເຈີວິກິດອີກໜັກໜ່ວງນະທຸກຄົນນະຄະ. ອັນນີ້ກໍຄືເລື່ອງລາວເລື່ອງໜຶ່ງທີ່ສາວແພຢາກຈະມາເລົ່ານະທຸກຄົນ ວ່າເປັນຫຍັງຄົນລາວສ່ວນຫຼາຍຄືນິຍົມມັກມາທຳງານຢູ່ປະເທດໄທ ບໍ່ໄປທຳງານຢູ່ປະເທດຫວຽດ ປະເທດແກວ ຫຼືວ່າປະເທດບ່ອນອື່ນນະທຸກຄົນ. ບອກເລີຍນະທຸກຄົນ ພາສາສື່ສານກັນຍາກ. ຄົນລາວອາດຈະໄປຮຽນຢູ່ປະເທດຫວຽດຫຼາຍທຸກຄົນ ເພາະວ່າການທີ່ວ່າມາໃຊ້ ຫຼືວ່າມາເຮັດອາຊີບ ມັນຈະເຂົ້າອາຊີບງ່າຍກວ່າກັນນະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າເລື່ອງການທີ່ວ່າໄປເຮັດວຽກ ຫຼືວ່າໄປທຳງານຫາເງິນນະທຸກຄົນ ຄົນລາວບໍ່ນິຍົມເລີຍນະທຸກຄົນ ໄປເຮັດງານຢູ່ປະເທດຫວຽດ ເພາະວ່າເງິນຫວຽດບໍ່ສາມາດໃຊ້ກັບເງິນມາໃຊ້ຢູ່ປະເທດລາວໄດ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. มีแค่เงินบาทเท่านั้น เงินบาทไทยเท่านั้นที่ใช้ได้ในประเทศลาวนะทุกคน นอกจากเงินกีบลาวนะพ่อแม่พี่น้องนะ นอกนั้นใช้บ่ได้นะทุกคน ได้โปรดขอโทษแล้วก็ขอกราบขอบคุณนะทุกคน คนที่เชื่อมโยงให้สาวแพรไปทำงานที่เวียดที่แกวนะทุกคน อย่าพูดอีกเลย สาวแพรขอร้อง เพราะว่ามันบั่นทอนจิตใจสาวแพรมากเลยนะทุกคน เพราะว่าสาวแพรไม่เคยคิดเลยว่าสาวแพรจะต้องไปทำงานที่เวียดนะ ที่แกวนะทุกคน เพราะว่าสาวแพรสื่อสารกับเขาไม่รู้เรื่องเลยนะทุกคน ขอโทษนะคะ ที่ต้องบอกและที่ต้องย้ำนะคะทุกคน ໂອເຄຈ້າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ສາວແພກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດຈົບແຄ່ພຽງເທົ່ານີ້ເດີ້. ຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ້ຈ້າພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ ຂອບຄຸນທີ່ເຂົ້າມາກົດຕິດຕາມຮັບຊົມຮັບຟັງສາວແພເດີ້ຈ້າ. ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ.